รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะนักเรียนเจอกันอีกแล้วนะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่เรื่องการหารจำนวนนับที่มีตัวหารสามหลักกับครู hathaichanok kaisaengthong หรือว่าครูแนนนะคะอ่ะก่อนเรียนนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ของเราในวันนี้กันนะคะจุดประสงค์การเรียนรู้ของเราในวันนี้ก็คือหาผลหารและแสดงวิธีทำโจทย์การหารที่มีตัวหารมีสามหลักพร้อมทั้งตระหนักถึงความสมเหตุสมผลของผลหารนะคะอ่ะเรามาดูกันเลยค่ะเรามาดูตัวอย่างกันตัวอย่างข้อที่หนึ่งป้ามีขนมอยู่ สองพันหกร้อยสี่สิบ ชิ้นต้องการแบ่งใส่กล่อง หนึ่งร้อยยี่สิบ กล่องจะได้กล่องละกี่ชิ้นประโยคสัญลักษณ์ของข้อนี้นะคะก็จะเป็น สองพันหกร้อยสี่สิบ หารด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบ ทำอย่างไรคะทำได้ไหมอ่ะนักเรียนหยิบเศษกระดาษขึ้นมาเลยแล้วเรามาคิดพร้อมกันนะคะนักเรียนคะเรามาดูตัวอย่างการหาจำนวนนับที่มีตัวหารสามหลักกันนะคะอ่ะข้อหนึ่งตัวอย่างข้อที่หนึ่ง สองพันหกร้อยสี่สิบ หารด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่ะเราเขียนก่อนมันคือการหารยาวเนาะตัวตั้งคือ สองพันหกร้อยสี่สิบ นะคะส่วนตัวหารคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะตัวหารจะเป็นเลขสามจำนวนก็คือหลักร้อยนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันค่ะอันดับแรกเลยมันคือเลขสามจำนวนใช่ไหมคะถ้ามันคือเลขสามจำนวนให้นักเรียนคิดเลขสามจำนวนไปเลยมันคือหลักร้อยนักเรียนก็ต้องดูเป็นหลักร้อยไปเลยอ่ะอย่างข้อนี้ก็จะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบคูณกับอะไรแล้วได้ใกล้เคียงกับสองร้อยหกสิบสี่มากที่สุดคะอ่ะลองคูณด้วยสองเนาะหนึ่งร้อยยี่สิบคูณสอง ศูนย์คูณสองได้ศูนย์ สองคูณสองได้สี่และสองคูณหนึ่งได้สองอ่ะได้เท่ากับสองร้อยสี่สิบใกล้เคียงไหมคะใกล้เคียงแล้วเนาะแต่ว่าเราเราอาจจะยังไม่แน่ใจเผื่อมันมีใกล้เคียงมากกว่านี้เราก็เพิ่มตัวเข้าไปก็จะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบคูณส ม สามคูณศูนย์ได้ศูนย์ สามคูณสองได้หกและสามคูณหนึ่งได้สามอ่ะนักเรียนจะเห็นว่าถ้าหนึ่งร้อยยี่สิบคูณสามเนี่ยมันจะได้เท่ากับสามร้อยหกสิบซึ่งมันเกินเราต้องการแค่หกร้อย สองร้อยหกสิบสี่นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็ใส่ หนึ่งร้อยยี่สิบคูณสองเท่ากับสองร้อยสี่สิบใส่สองตรงไหนดีคะมันคือหลักร้อยมันคือเลขสามจำนวนเราก็ต้องใส่ตกข้างบนเลขสี่นะคะใส่สองลงไป ได้เท่าไหร่ หนึ่งร้อยยี่สิบคูณสองก็เป็นสองร้อยสี่สิบค่ะ เสร็จแล้วขีดเส้นใต้และใส่เครื่องหมายลบให้เขา สี่ลบศูนย์ได้สี่ หกลบสี่เหลือ สองนะคะ สองลบสองได้ศูนย์จะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้แต่ว่าครูเขียนไปแล้วอ่ะทีนี้ เหลือศูนย์อยู่หนึ่งตัวนักเรียนดึงลงมาเลยก็จะกลายเป็น สองร้อยสี่สิบทีนี้เราก็มาดูว่าหนึ่งร้อยยี่สิบคูณกับตัวเลขอะไรแล้วได้สองร้อยสี่สิบคะ เราหาได้แล้วก็คือคูณด้วยสองจะได้เท่ากับสองร้อยสี่สิบเนาะนักเรียนก็นำสองมาใส่ข้างบนเลขศูนย์และนำสองร้อยสี่สิบมาใส่ด้านล่างตรงนี้ เสร็จแล้วใส่เครื่องหมายลบพร้อมลบเลย ศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์ สี่ลบสี่ได้ศูนย์ สองลบสองได้ศูนย์และ ศูนย์ อ่ะข้อนี้ได้คำตอบแล้วคำตอบของเราคือเท่าไหร่คะ คือ ยี่สิบสองนะคะไม่มีเศษ ตรวจคำตอบล่ะครูบอกทุกรอบเลยตรวจคำตอบนักเรียนตรวจยังไงคะให้นำคำตอบของเราที่ได้อันนี้มาคูณกับ หนึ่งร้อยยี่สิบถ้ามันได้เท่ากับ สองพันหกร้อยสี่สิบ แสดงว่าเราคิดถูกต้องอ่ะเรามาตรวจคำตอบกันค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ คูณยี่สิบสอง สองคูณศูนย์ได้ศูนย์ สองคูณสองได้สี่และสองคูณหนึ่งได้สอง อ่ะ สองคูณศูนย์ได้ศูนย์ สองคูณสองได้สี่และสองคูณหนึ่งได้ สอง บวกกัน ศูนย์ อ่ะ สี่บวกศูนย์ได้สี่ สี่บวกสองได้หกและ สอง อ่ะ ตัวเลขเท่ากันไหมคะ นี่เท่ากันเลยแสดงว่าเราคิดถูกต้องนะคะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างอีกข้อหนึ่งเนาะ เอาตัวเลขอะไรดีล่ะอีกข้อหนึ่ง อ่ะ ตัวอย่างอีกข้อหนึ่งนะคะ เป็น สามพันสองร้อยห้าสิบสี่ หารด้วยสองร้อยห้าสิบ อ่ะ ตัวหารสามหลัก อันดับแรกเลยเราเขียนหารยาว เขียนแสดงวิธีทำของเราก่อน ตัวตั้งคือ สามพันสองร้อยห้าสิบสี่ นะคะ ส่วนตัวหารคือ สองร้อยห้าสิบ ตัวเลขสามจำนวนนักเรียนก็ไปคูณกับสามจำนวนเลย สองร้อยห้าสิบ คูณอะไรแล้วได้ มากกว่า เอ้ย น้อยกว่า หรือเท่ากับ สามร้อยยี่สิบห้า คะ ลองคูณด้วยสอง อืม อันนี้เราจะลองคูณด้วยสองเนาะ สองร้อยห้าสิบ คูณสอง ศูนย์คูณสองได้ศูนย์ ห้าหนึ่งห้าห้าสอง สิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สองหนึ่งสอง สองสองสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า อ่ะ ถ้าเราคูณด้วยสองเนี่ย มันจะเป็นห้าร้อย ซึ่งมันเกิน มันเกิน สามร้อยยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นก็มีตัวเลขเดียวที่เราจะนำมาใส่ได้ก็คือ จะต้องเป็น สองร้อยยี่สิบ เอ้ย สองร้อยห้าสิบ คูณกับหนึ่ง ก็จะได้ สองร้อยห้าสิบ ใช่ไหมคะ ทีนี้เราใส่หนึ่งตรงไหน ใส่หนึ่งตรงเลขห้า นะคะ และใส่ สองร้อยห้าสิบ ให้ตรงกับหลัก ใส่เครื่องหมายลบและนำมาลบกัน ห้าลบศูนย์ได้ห้า สองลบห้าไม่ได้ หนูยืม ยืมตัวข้างหน้าจากสองกลายเหลือเป็นสิบสอง จากสามเหลือ สอง สิบสองลบห้าได้เท่าไหร่คะ ได้เจ็ดนะคะ อ่ะ สองลบสองได้ศูนย์ ทีนี้เหลือสี่ หนูดึงสี่ลงมา สอง สองร้อยห้าสิบ คูณอะไรได้น้อยกว่าหรือเท่ากับ เจ็ดร้อยห้าสิบสี่คะ อ่ะ เมื่อกี้เราคิดแล้วว่า สองร้อยห้าสิบ คูณสองเนี่ยได้เท่ากับ ห้าร้อย เพราะฉะนั้นเราลองคูณสาม สองร้อยห้าสิบ คูณสาม สามคูณศูนย์ได้ศูนย์ ห้าสามสิบห้า ใส่ห้าทดหนึ่ง สามหนึ่งสาม สามสองหก หกบวกอีกหนึ่งเป็นเจ็ด อ่ะ พอดีเป๊ะเลย ก็จะเป็น สองร้อยห้าสิบ คูณสามนะคะ ใส่สามตรงไหน ใส่สามบนเลขสี่ แล้วก็ใส่เจ็ดร้อยห้าสิบ เสร็จแล้วใส่เครื่องหมายลบและนำมาลบกันค่ะ ลบกันเหลือเท่าไหร่ สี่ลบศูนย์เหลือสี่ ห้าลบห้าได้ศูนย์ เจ็ดลบเจ็ดได้ศูนย์ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราตอบเท่าไหร่คะ ตอบ สิบสามเศษสี่นะคะ อ่ะ ตรวจคำตอบหน่อยไหม ตรวจคำตอบนะคะ นำคำตอบของเรามาคูณกับ สองร้อยห้าสิบ และบวกด้วย สี่นะคะ อ่ะ มา ตรวจคำตอบกัน สองร้อยห้าสิบ คูณสิบสาม สามคูณศูนย์ได้ศูนย์ สามห้าสิบห้าใส่ห้าทดหนึ่ง สามหนึ่งสาม สามสองหก บวกอีกที่ทดเป็นเจ็ดนะคะ อ่ะ อันนี้ง่ายเลย ศูนย์คูณหนึ่งได้ศูนย์ ห้าคูณหนึ่งได้ห้า สองคูณหนึ่งได้สอง นำมาบวกกันจะได้ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ห้าบวกสองเป็นห้า เจ็ดบวกห้า สิบสอง ใส่สองทดหนึ่ง สองบวกหนึ่งเป็นสาม จะได้เท่ากับ สามพันสองร้อยห้าสิบ บวกอีกสี่ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ ห้า ดึงลงมา สอง ไม่มีบวกกับใครก็ดึงลงมา แล้วก็สาม จะได้เท่ากับ สามพันสองร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งจะไปตรงกับตัวตั้งนะคะ อ่ะ ข้อนี้เราก็เลยตอบ สิบสาม เศษสี่นะคะ อ่ะนักเรียนทำได้แล้วเนาะ นักเรียนหยิบชุดกิจกรรมการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ขึ้นมาค่ะ เปิดไปหน้าที่ แปดสิบห้า นะคะ แบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสามห้า จะมีทั้งหมด ห้า ไอ้ สี่ ข้อ ให้นักเรียนแสดงวิธีทำอย่างละเอียดเหมือนที่เราได้ทำตัวอย่างกันไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ อย่าลืมใช้ปากกาสีแดงขีดเส้นใต้ ไม่ต้องเขียนตัวใหญ่มากนะคะ เขียนให้ตัวเล็กก็พอ อ่ะสำหรับวันนี้ครูฝากการบ้านที่ หนึ่งจุดสามเจ็ด ไปด้วยนะคะ สี่ข้อค่ะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ